โค้กกับน้ำเปล่า
เปลี่ยน วันแรกสวยนะ วันแรกก็สวยเลยแหละ
หลอดหลอดอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ไงนี่นี่นี่เอาหยิบมาให้หน่อยสองอัน
รู้ไหมว่าขังแมวไว้ในห้อง
อ้าว
เรียกหาไม่เห็นสักตัว
ก็รู้
ก็เลยไม่ปิดประตูไม่เปิดประตูไว้เผื่อมันออกมาแล้วใครปิดอ่ะ
แต่เหมือนห้องล็อกนะ
พี่ล็อก
ใช่แต่แมวเราไม่อยู่น่าจะอยู่ในห้องแหละ
แล้วมันจะไม่นอนอยู่แล้วล่ะ
กลัวมันฉี่
หมดยัง
แล้วว่า
หมดยัง
ไม่ได้กลัวหิวนะกลัวมันฉี่ จัดถาดใหญ่นี่ก่อน
เอาไง
ทอดก่อนเดี๋ยวจะเอาให้ให้แม่เขาอ่า
เอาใหญ่มา ให้แม่ก่อนเดี๋ยวทอดให้แม่ก่อน
อะไรอ่ะ หกเหรอ
น้ำจิ้มมันหก
น้ำจิ้มมันหกใส่ไม่เป็นไร
เราก็ไม่ได้
ไม่เป็นไรดึงออก
เราไม่ได้หยิบผ้ามาสักผืนเลยนะ
เอาอันนี้ก็เอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก่อน มามานี่เลย
ต้องวาง
เอาผักแล้ว
ไม่นี่น้ำจิ้มจะเอาใส่ตรงไหน ใส่ในไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เปิดเปิดไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องใส่
ที่มือมือนิ่มมากเลย ไปหาไมโคร เดี๋ยวนะจ้าเราเดี๋ยวนะจ้า
พี่ต้นห่อพี่ต้นเอา
ฮะ
ห่อไข่ไหม
ไม่กระเด็น
ไม่ไม่แรงหรอก
ไม่มันไม่ได้กระเด็นนะ เดี๋ยวคุณป้านะคือ
ร้าน หย่อน
ไม่ต้องแกะ
ตรงนี้ร้อนยัง
เอาแค่แป้งมา
ยัง ยัง
ลองลองไว้เดี๋ยว โอ้ยปวีใจเย็น เกิน
หย่อน หย่อนหย่อนหย่อน
ยังไม่ร้อนเลยป้าวิ
แรงไปนะ คนคนคนไม่เห็นไหม ห่วงห่วงห่วงแขนนะ
จ้า
อ่ะ ทุกวันเลยนะเนี่ย
มาหย่อนมาหย่อนมาหย่อนมาโอเค
นะ มาสิ
หย่อนมาหย่อนมา
ห่อก็ทุกวันเลย เอาไปให้เอาไปให้
เขารักแกเพราะว่าเขาอาจจะชอบแอบให้เงินแกเขาเลย ว่าก่อนตายก็จะมี
ปิดร้าน
ประกันสองร้อย
นะ
แตก
มันแตกไม่ได้ดิกระเด็น
ฝา ไม่ได้ เสร็จแล้วเหรอเอาไว้ก่อนนะ น้ำนิดนึง ตัดลูกตา ทำทำก่อนชาวบ้าน
มันร้อนเหรอ
แต่ว่าร้อนสุด
ไม่เจ็บไม่จบ
สูตรต้นตำรับของปอเปี๊ยะ
พี่บอกว่าอย่าเพิ่งคน
ไม่ อันนี้มันแตก
จำได้
แต่ไม่มีคน
ไฟมันแรง
เอาไฟขนาดไหน
ไฟ กลางอ่ะ แรงไม่แรง ไฟอ่อน น้ำมัน
ก้มหน้าอย่างเดียว ก้มหน้าอย่างเดียวเลย โชว์เป็นหลักฐานหน่อยครับ เกิดรางวัลที่หนึ่งจะอยู่นี่
ตามหนูได้นะคะ <laughs> ตามหนูได้
วันนี้มาแผงใหญ่กว่าเดิม
ตัดพลาสติกอะไรใช่ไหม เรียบร้อยค่ะ เข้าหรือยัง ได้แล้วนะ
เช้าเลย
เฮงๆครับ
เอาแล้วถาดเอาผักเอาใส่ถาดแล้วใส่กระมัง
พี่บอลนัวหม้อมา
ขา
นั่นไงกระมัง กระมังที่เรานี่แล้วถ่ายไง พี่แอนอ่ะใช่ไหม
ผักหมดแล้วเหรอ
อันนี้มันต้องเจ็ดสิบ
อ๋อโอเค
ลองดูค่อยๆตักไป หิวเนี่ย
แต่อยู่แล้วเนี่ยฮะ หมายถึงว่าใส่
สี่ชิ้นก็ได้ เพราะว่าดูแล้วมัน
ถ้าสี่ชิ้นได้ไหมล่ะก็ลองดู
ลองดูกล่อง ไม่มันต้องมันเราไม่ได้นับชิ้นมาไงว่ามันเท่าไหร่มันจะได้กี่กล่อง
ก็เยอะอยู่นะ
หมายถึงมันก็เยอะอยู่นะดูแล้ว มันจะมีนั่นมันก็ไม่มีแต่ในย่านเราเองหรือเปล่า
สิบ สี่ชิ้นก็ได้สิบกล่องสี่สิบก็ได้สิบกล่อง
อันนี้เราไม่ได้ยินเลย
ฝามันเหรอ
หันหันมา นู่นนู่นตัวนู้นเออหันหันมาทางด้านนี้ ทางทางเรียงเรียง
ต้องไฟอ่อนไหมพี่
ร้อนนะจ๊ะ
พี่ต้องไฟอ่อนไหมคะ
อ่อนมากก็ไม่ได้อมน้ำมัน แรงมากก็ไม่ ต้องกลางๆเนี่ยเป็นอะไรที่เรื่องมากพอสมควรแหละ อ่อนมากก็อมน้ำมันเลยไม่ได้ แรงมากก็ไม่ ทำไง ต้องกะพอดีพอดี ต้องเหลืองเหลืองขาวมากก็ไม่กรอบ ไปไหน
ต้องกรอบ
ต้องกรอบๆถึงจะอร่อยใช่ไหมล่ะ อ่าจัดให้แม่เขาเลยอ่ะใส่มา หย่อนมา อย่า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 โยนติดกันเออไว้ห่างๆระวังแตกเออ เออ
ฮะ
เป็นลูกศิษย์ได้ยัง